สวัสดีครับทุกท่านเจอกับผมอีกแล้วนะครับชาย Estate Corner โคราชนะครับ วันนี้ผมมาไกลถึงกรุงเทพนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่เจริญนคร 37 นะครับ ใครที่ อยู่กรุงเทพมาทำงานกรุงเทพนะครับ อยากจะได้คอนโดดีๆ ไว้อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยได้วิวดีด้วย หรืออยากจะปล่อยเช่าเนี่ยคุณต้องดูคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เจริญนคร 37 นะครับ ที่โครงการศุภาลัยริเวอร์เพลส เป็นโครงการที่อยู่โค้งแม่น้ำเจ้าพระยาอยู่ตรงข้ามกับเอเชียทีคเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมาง่ายมากเลยนะครับ ถ้าเกิดคุณมาจากสะพานตากสินฝั่งนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดนั่งรถเมล์มานะมาแค่2ป้ายเนี่ยคุณก็ถึงเลย ถ้าเกิดขับรถมาครับจากสาทรมาที่เนี่ยประมาณแค่ 3-4 นาทีไม่ถึง 5 นาที คุณก็จะถึงที่นี่เหมือนกันถือว่าใกล้มากนะครับ ที่นี่เป็นคอนโดศุภาลัยที่สร้างมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่าคนอยู่คึกคักมาก จะเห็นได้จากรถที่ผ่านไปผ่านมาเนาะที่เนี่ยมี 35 ชั้น 800 ห้องพอดีเลยนะครับ แล้วห้องกว้างด้วยนะครับ ห้องกรุงเทพเดี๋ยวนี้มีประมาณ 25 26 ใช่ไหมครับที่นี่กว้างถึง 52 ตารางเมตร เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในครับ ผมอยู่ที่จอดรถของคอนโดศุภาลัยริเวอร์เพลสนะครับ ซึ่งจุดเด่นนะของคอนโดนี้ก็คือว่าที่จอดรถ 100% นะครับ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว 30% ก็เก่งแต่ที่เนี่ย 100% คุณจะเห็นว่าไม่ใช่แค่ที่จอดรถ บริเวณแค่นี้นะ มันจะมีซอกหลืบอีกแล้ว ตัวตึกอะครับ ตั้งแต่ชั้น 1 ถึงชั้น 7เนี่ยนะครับ ชั้นแรกเนี่ยก็จะเป็น front นะครับ 2 3 4 5 6 7 เป็นที่จอดรถหมดเลย ดังนั้นทุกห้องอ่ะจะสามารถจอดรถได้หมดเลยนะครับ ก็คือที่จอดรถ 100% เลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูทางล็อบบี้กันครับ นี่เนี่ยผมกำลังเดินเข้ามาอยู่ที่ด้านท้ายของคอนโด ซึ่งด้านท้ายคอนโดเนี่ยก็จะมีทั้งสนามเด็กเล่นฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ ฝั่งด้านนี้ เนี่ยคาดว่ามันจะน่าเป็นแบบน้ำพุผุดขึ้นมานะครับ แต่ตอนนี้เขาปิดไว้อยู่นะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคือตรงนี้เนี่ยเขาเป็นท่าเรือด้วยด้านหลังคอนโดนะครับ เดินมาด้านนี้ได้เลยครับ ก็เป็นคอนโดที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะ เชิญมาด้านนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญ มันอยู่ตรงข้ามกับเอเชียทีคด้วย ตอนคืนคุณก็จะเห็นวิวอ่ะที่คนอื่นนะเขาไม่ค่อยเห็นกันนะครับ แล้วเป็นวิวแบบ private ซึ่งตรงนี้ไม่ได้เปิดให้คนนอกเนี่ยเข้ามาเดินเล่นนะ ต้องเป็นแบบลูกบ้านเท่านั้น คนที่อยู่ในคอนโดเท่านั้นนะครับ นี่ ก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นท่าเรือเลยนะครับมีท่าเรือคุณสามารถมาขึ้นเรือได้นะครับแล้วฝั่งตรงข้ามด้านนู้น นะครับ ก็คือ เอเชียทีคที่คุณเห็นเลยเห็นไหมครับตรง เขาเรียกว่าอะไรนะชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมนั่นแหละนั่นคือเอเชียทีคนะครับแล้วตรงข้ามท่าเรือเนี่ยก็เป็นรามาดา พลาซ่านะครับตรงนี้วิวดีมากลมเย็นมากนะครับใครที่ได้คอนโดไปตรงนี้เนี่ยคุณก็เหมือนได้ท่าเรือส่วนตัวด้วยนะครับกลับมาดูด้านนี้ ด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็นว่าเป็นโครงการที่สร้างมาได้สักพักหนึ่งแต่เขาดูแลส่วนกลางได้ดีมากเลยนะตรงนี้เป็นที่นั่งชม เรือหางยาวตอนเย็นๆนะครับคนเฒ่าคนแก่ก็มานั่งนี่นะครับเด็กก็จะไปวิ่งเล่นดูฝั่งนี้นะครับซึ่งของเล่นที่เขาให้อ่ะ คือ แบบดีเลยนะ <laughs> สภาพอย่างดีมากเลยครับสีอะไรยังไม่จืดเลยแล้วแบบใช้ได้แข็งแรง คงทนมากนะครับซึ่งมีหลายตัวมากนะครับแล้วก็สนามหญ้าเขียวมากเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมขึ้นมาอยู่ที่ชั้น 20 ห้องที่เราจะขายกันนะครับนี่ครับคือที่เนี่ยลิฟต์ค่อนข้างเยอะนะด้วยความที่เขามีชั้นจำนวนชั้นเยอะมาก30กว่าชั้นนะครับเขาเลยมีลิฟต์ถึง4ตัวนะครับแล้วระบบความปลอดภัยเขาเยอะมากเขามีกล้อง CCTV หมดแล้วก็มีระบบน้ำสปริงเกิลอะไรเงี้ยคือคอนโดนี้ความปลอดภัยเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างจะเงียบสงบมากเลยนะนี่ครับเข้ามาดูกันครับแล้วทางเดินครับเขาจะกว้างกว่าคอนโดธรรมดาครับเห็นไหมครับกว้างมากนะครับแล้วมันจะดูแล้วแบบไม่อึดอัดไม่งึมอึมครึมนะครับห้องที่เราจะมาขายวันนี้ก็คืออยู่ห้องที่2จากลิฟต์เลยเข้ามานี่ได้เลยนี่ครับนี่ ห้องที่พามาดูนะครับก็คือเขาขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์หมดเลยนะครับห้องอยู่ที่52ตารางเมตรนะครับซึ่งห้องนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างก็จะมีห้องครัวกั้นแยกให้นะครับ ก็จะมีประตูปิดกั้นแยกห้องครัวได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยจะไม่มีกลิ่นเขาไปติดพวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับคนอยู่ก็จะแบบไม่เหม็นในเวลาผัดกับข้าวนะครับแล้วชุดครัวเนี่ยเขาเป็นชุดครัวแบบ built-in นะครับพวก top เนี่ยเป็น top เหมือนกันหมดเลยคือใช้ top ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับเป็นชิ้นเดียวนะครับก็จะเข้าชุดมากเลยพวก sink เนี่ยครับแล้วก็ตู้เย็นเขาก็ให้เหมือนกันก็คือที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ยเขาให้หมดเลยแล้วห้องครัวค่อนข้างกว้างนะบางที่นี่เข้ามานิดได้นิดเดียวนะยืนได้แค่คนเดียวนี้ยืนได้2คนเลย นะครับ เดินเข้ามานะครับ แล้วก็โต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาให้ถึงนั่งได้4คนนะครับเพราะห้องเนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วตัวนี้อีกครับตัวโซฟาก็โซฟาหนังใหญ่เลยนะครับ สภาพดีมากเลยนะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมอยากให้ชี้ให้เห็นว่าตัวแอร์ที่เขาให้นะเป็นแอร์ฝังฝ้า ด้านฝั่งด้านนี้นะครับซึ่งโครงการสมัยนี้ไม่ค่อยมีละ ข้อดีของแอร์พวกฝังฝ้านะครับตัวหน้ากากมันจะไม่เก่ามันจะไม่ค่อยเหลืองนะครับมันใช้ได้ตลอดมากเลยนะครับ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็นเตียงนอนจริงๆเนี่ยเตียงนอนเนี่ยเขาจะไว้ในห้องนอนนะมันจะมีห้องนอนแยกนะครับเขามารวมตรงนี้เพราะตรงนู้นเนี่ยเขาจะไว้เป็นห้องพระของเจ้าของนะครับ เดินตรงไปนะครับคุณก็จะเจอกับตัวระเบียงที่อยู่ด้านนอกนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทั้งตัวห้องโถงและห้องนอนเนี่ยเขาจะติดวิวแม่น้ำหมดเลยนะครับเป็นวิวที่ดีมากนะครับมันจะอยู่โค้งรับแม่น้ำพอดีเลยนะครับฝั่งด้านนู้นที่คุณเห็นน่ะที่เป็นชิงช้าสวรรค์นั่นคือเอเชียทีคนะตอนคืนวิวจะดีมากนะครับแล้วคุณสามารถขึ้นเรือจากหน้าคอนโดนี้ได้เลยนะเป็นคอนโดที่ติดแม่น้ำนะครับ ตรงนี้ฮวงจุ้ยดีมากเลยนะจะมีซินแสหลายคนนะครับที่มารับพลังที่นี่เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยหน้าด้านเป็นแม่น้ำใช่ไหมครับด้านหลังเนี่ยเราเป็นคอนโดนะครับก็เหมือนเป็นภูเขาอ่ะนะครับหน้าน้ำหลังภูเขาอ่ะมันจะเสริมฮวงจุ้ยให้กับคนอยู่ได้ดีมากเลยครับ เดินเข้ามาด้านนี้นะครับ ลืมบอกไปว่าห้องนี้มีห้องเก็บของแล้วห้องเก็บของก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะตอนนี้ก็เขาเก็บของอยู่นะครับแล้วก็มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ใหญ่ใช้ได้เลยครับห้องน้ำก็คือเขาจะปูกระเบื้องเนี่ยชิดผนังหมดเลยนะสำหรับห้องน้ำที่นี่แล้วก็ตู้อาบน้ำเนี่ยก็จะมี tempered glass ให้ด้วยแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยนะครับซิงค์พวกซิงค์อะไรก็จะเป็นหล่อชิ้นเดียวกันหมดเลยนะครับมาดูห้องนอน ห้องนอนเนี่ยก็คือเป็นห้องนอนที่ค่อนข้างขนาดกระทัดรัดนะครับแต่ใส่เตียง5ฟุตได้สบายเลยห้องนอนเนี่ยเขาก็จะมี ตัวระเบียงให้ด้วยก็คือจะได้วิวดีวิวด้านนอกอ่ะวิวเดียวกับทางที่อยู่ห้องสตูห้องโถงด้านนอกเลยนะครับเป็นวิวเดียวกัน ก็ดีครับคือเหมือนว่าตื่นเช้ามาคุณก็เปิดรับอากาศรับลมวิวยามเช้าเนี่ยถือว่าอากาศดีมากเลยครับตอนนี้เนี่ยผมกำลังเดินมาที่ทางสระว่ายน้ำซึ่งอยู่ที่ชั้น8นะครับซึ่งชั้น8เนี่ยก็จะเป็นแหล่งรวม อย่างที่บอกไปจะเป็นแหล่งรวมของ ส่วนกลางนะครับทั้งฟิตเนสห้องแอโรบิกแล้วสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำเนี่ยเขาจะมีทางสระเด็ก ซึ่งอยู่ทางฝั่งด้านนี้นะครับ แล้วก็สระผู้ใหญ่จะอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นมุมของรามาดาพลาซ่านะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณว่ายน้ำไปเจอตรงเอสตรงด้านฝั่งนู้นเนี่ยคุณจะเห็นมุมของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับซึ่งสวยมากนะครับใครชอบคอนโดนี่อย่างที่ผมพาไปดูห้อง 52 ตารางเมตรนะครับ มีให้เฟอร์ครบด้วย มีโซฟา มีเตียงให้ครบเลยนะครับ โต๊ะกินข้าว ห้องครัวแยกต่างหาก มีโต๊ะตู้เตียงคือครบเลยนะครับ แต่งหมดอย่างเงี้ยเขาขายนะครับ ขายแค่4.3 ล้านเท่านั้นเอง ต่ำกว่าราคาตลาดอีก ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ 88,000 ต่อตารางเมตรนะครับ ซึ่งตีประมาณสัก4.6 ล้าน 4.7 ล้านนะครับ ตอนนี้ที่นี่เขาขายแค่4.3 ล้านนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้หรือว่าใครอยากจะเช่านะครับ ที่นี่เขาก็ปล่อยเช่าแค่ 18,000 เท่านั้นเองนะครับ มีให้ครบเลย คุณแทบไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย เครื่องใช้ไฟฟ้ามีให้หมดเลย แค่ 18,000 ต่อเดือน ถ้าเกิดจะซื้อก็4.3 ล้านเท่านั้นนะครับ ก็ติดต่อเรามาได้นะครับไป Estate Corner โคราชแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับชาย สวัสดีครับ
สำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ แล้วสนใจอยากจะฝากขายทรัพย์กับทางเรานะครับ คุณก็เข้าเว็บไซต์เลยนะครับ พิมพ์มาที่ estate-korat.com เข้ามาได้เลยนะครับ พอเข้ามาเนี่ยคุณก็จะเห็นเมนูต่างๆนะครับ กดเข้ามาที่เมนู เลือกคำว่าฝากขายฝากเช่านะครับ นี่ แล้วคุณก็จะเจอเหตุผลที่จะต้องเลือกเรานะครับ 1 เราเป็นที่ปรึกษาด้านการขายทำงานเปิดเผยครับ พาลูกค้าชมด้วยโดยที่คุณไม่ต้องเสียเวลาพาชมเอง โฆษณาให้ฟรีด้วยนะครับ เป็นช่วยเจรจาต่อรองด้วย ไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าขายไม่ได้ และดูแลการซื้อการขายจนจบจนโอนได้เลยนะครับ เราจัดหาสินเชื่อให้สุดท้ายคือเราไม่บวกไม่เทิร์นแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดคุณตัดสินใจแล้วจะฝากให้เราปล่อยขายปล่อยเช่าหรือทั้งขายทั้งเช่าคุณก็ติ๊กมาได้เลย สมมุติว่าคุณฝากขายนะครับ ทรัพย์อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่อำเภอ อำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ประเภทของทรัพย์ที่คุณอยากจะฝากขายวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นทาวน์โฮมคอนโดที่ดินเปล่าอพาร์ตเมนต์โกดังโรงงานโรงแรมรีสอร์ท อาคารพาณิชย์นะครับกิจการร้านค้าทั้งหมดเรารับฝากขายหมดเลยนะครับสมมุติว่าคุณต้องการจะฝาก ที่ดินเปล่านะครับนี่ ราคาที่ดินเปล่านี้3 ล้านบาท คุณก็ใส่รายละเอียดมาได้เลยที่ดินเปล่านี้ จำนวนนะครับ300 ตารางวา นะครับ ติดถนน มิตรภาพ หน้ากว้าง20 เมตร ใกล้เดอะมอลล์มีจุดเด่นตรงไหนเนี่ยของที่ดินเนี่ยคุณใส่มาได้เลยนะครับ ใกล้เดอะมอลล์ แล้วก็จุดเด่นอะไรใส่มาได้หมดเลยนะครับแล้วก็ขอชื่อที่อยู่ติดต่อด้วยนะครับสมมุติว่าชื่อว่านาย Estate Corner นาย Estate Corner นะครับอีเมลนะครับก็เป็นอีเมลคุณได้เลยนะครับเบอร์โทรก็ใส่เบอร์โทรคุณได้เลย นี่แล้วเพียงแค่นี้ครับคุณก็กดส่งข้อความ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่จากทาง Estate Corner โคราชเนี่ยเราโทรติดต่อหาคุณเองสำหรับใครที่ดูซับนี้อยู่นะครับแล้วชอบนะครับคุณก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่าจะคลิกดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับฝากกดติดตามทางช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ